เรามาเข้าสู่หน่วยที่1นะครับความรู้พื้นฐานวิศวกรรมปรับอากาศนะครับสิ่งที่เราจะเรียนคือ 1 ขั้นตอนการออกแบบระบบ นะครับ HVAC อันต่อไประบบหน่วยวัด System of Unit นะครับอันต่อไปหน่วยวัดงาน HVAC และการแปลงหน่วยไปใช้งาน อันต่อไปพื้นฐานทางเทอร์โมไดนามิกส์นะครับอันต่อไปประเภทการทำความร้อนนะครับ Heat Transfer นะต่อไปนิยามระบบของ HVAC นะครับแล้วก็เรียนวัฏจักรการทำความเย็นชนิดอัดไอนะฮะต่อไปก็จะเป็นสารทำความเย็นนะครับต่อไปก็จะเป็นมาตรฐานในงาน HVAC ว่าเรา อ้างอิงเนี่ยครับเกี่ยวข้องกับมาตรฐานเนี่ยผู้กำกับที่ไหนบ้างนะครับอันต่อไปอุปกรณ์นะครับในระบบ HVAC นะครับเบื้องต้นนะฮะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยฮะอันที่ 1 อันแรกเลยนะครับเรามาสู่ขั้นตอนการออกแบบระบบ HVAC ก่อนที่จะออกแบบนะครับคำว่าขั้นตอนใน สไลด์นี้เนี่ยหมายถึงการออกแบบทั้งระบบเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะการคำนวณ cooling load นะฮะอันนี้เนี่ยถือว่าถ้าท่านใดจะมองในเรื่องของการออกแบบนะครับหรือการเรียนรู้ทั้งระบบเนี่ยท่านก็ต้องดูสไลด์นี้แหละแล้วก็ต้องมองไปว่า อะไรบ้างที่เราต้องไปศึกษานะครับไปดูกันเลย นะครับ อันหนึ่งนะครับขั้นตอนคือการที่จะต้องไปสำรวจหน้างานนะครับและข้อมูลอาคารนะครับ Site Survey นะครับแล้วก็ Building Information ข้อมูลต่างๆนะครับของอาคาร 2. ความต้องการและข้อกำหนด requirement ต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันที่3นะครับเราก็ต้องเลือกระบบนะครับเช่นเราจะเอาระบบ น้ำเย็นนะครับเป็นหรือจะเป็น DX coil นะครับก็ ตรงนี้เราก็ต้อง selection นะครับ system นะครับระบบก่อนว่าเราจะเอาอะไรนะครับ 4. ออกแบบระบบระบายอากาศก่อนนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะวางระบบระบายอากาศก่อนเพื่อที่จะนำไปสู่พวก part ของการคำนวณ cooling load ก็ดีนะครับหรือการออกแบบระบบท่อ duct ก็ดีนะครับหรือการออกแบบระบบ piping ของท่อน้ำก็ดีนะฮะต้อง หลักๆเนี่ยเราต้อง ventilation ก่อนนะครับ 5. คำนวณภาระการทำความเย็น estimate cooling load calculation ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามนะครับในการคำนวณเราก็จะต้องคำนวณ cooling load นะครับโดยเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งในข้อที่5นะครับเพื่อให้ทราบโหลดของอาคารนะครับ อันที่ 6 เลือกขนาดนะครับพอข้อ 5 คำนวณเสร็จปุ๊บ step ต่อไปหรือเลือกขนาดเครื่องทำความเย็นเครื่องปรับอากาศของระบบ นะฮะ7. ออกแบบระบบท่อลม Air Duct System Design and Distribution นะครับก็คือ ต้องออกแบบท่อลมแล้วนะครับว่าท่อลมทั้งระบบเนี่ยวางยังไงนะครับตามหลักการการกระจายลมนะครับแล้วก็การออกแบบระบบท่อลมที่ถูกต้อง sizing ขนาดต่างๆนะครับ 8 เลือกเครื่องส่งลมเย็นหรือ Fan Coil Unit นะฮะตัว AHU FCU เราก็ต้องเลือกนะครับว่าใช้จำนวนเท่าไหร่ชนิดประเภทต่างๆนะครับเราก็ต้องเลือกโมดูล configura แนวตั้งแนวนอนนะครับใหญ่เล็กอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้ต้องเลือกข้อ 8 นะครับ 9 ออกแบบระบบท่อน้ำเย็นและท่อน้ำด้านคอนเดนเซอร์หรือ วงเล็บว่า HVAC Piping Design ทั้งท่อน้ำเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นด้าน Chill Water กับด้าน Condenser Water Piping อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น HV เป็น Piping ของระบบ HVAC นะครับของปรับอากาศนะครับ 10 เลือกขนาดปั๊มนะฮะก็เป็นเลือกขนาดปั๊มออกแบบระบบท่อเสร็จอะไรเสร็จได้ sizing ทั้งหมดแล้ววาง route line นู่นนี่นั่นวางอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเราก็ไปเลือกขนาดปั๊มนะครับให้ match กับระบบเราที่เราจะใช้นะครับ 11 เลือกวาล์วนะครับ อุปกรณ์ instrument และอุปกรณ์อื่นๆหมายถึงว่าทั้งวาล์วด้วย instrument ก็คืออุปกรณ์ในระบบ mechanic นี่แหละฮะในระบบท่อด้วยในระบบของ aircon เราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับอื่นๆด้วยนะครับ 12นะเราก็ต้องออกแบบระบบไฟฟ้านะครับทั้ง power นะครับแล้วก็ control ของทั้งระบบเลยนะครับ sequence ต่างๆนะครับก็ต้องไปอิงกับ mechanic นะครับ sequence ของระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องไปอิงของระบบทางเครื่องกลว่าเราวาง process การทำงานของระบบอย่างไรจะควบคุมอย่างไรไฟฟ้าถึงจะ เอาโจทย์ตรงนั้นหรือเอา point sequence เนี่ยมาวางในลักษณะของไฟฟ้าอีกทีหนึ่งว่าจะวางอุปกรณ์ระบบลงไปยังไงจะหน่วงยังไงอะไรทำงานก่อหลัง step เป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าก็จะต่อเป็นไม้สุดท้ายนะครับที่จะทำให้ระบบทางเครื่องกลเนี่ยที่เราวางทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นให้ได้นะครับ13นะครับก็คือเราจะต้องวางตำแหน่งเครื่องนะครับและอุปกรณ์นะครับ location ต่างๆห้องเครื่องอยู่ตรงไหนนะครับ chiller plant นะครับเป็นยังไงไอตัว chiller room นะครับตัวAHU room หรือว่าตำแหน่งอาจจะไม่ใช่ห้องของมันโดยตรงแต่วางกระจายตำแหน่งก็จะต้องทราบว่าวางภายในภายนอกหรือวางตรงไหนแขวนไว้ยังไงอะไรพวกนี้ก็ต้องจัดตำแหน่งทั้งหมดเลยของอุปกรณ์ในแต่ละฟลอร์ในแต่ละชั้นนะครับและต้นทางปลายทางทุกอย่างนะต้องกำหนดตำแหน่งวางให้หมดให้ cover นะครับโอเค อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการออกแบบของระบบ HVAC โดยภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาถัดไปกันเลยนะครับ